สวัสดีครับผมมาตามโครงสร้างกันต่อนะครับ วันนี้เที่ยงคืน สามสิบหก ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับ มีมุมมองที่อยากจะปรับเพิ่มเติมนะ ก่อนตลาดเปิดพรุ่งนี้เช้านะครับ อมองว่าเดี๋ยวชุดสามเหลี่ยมเนี้ยนะครับ ชุดที่เป็นสามเหลี่ยมมองว่าฐานจริงๆเอามาอยู่ที่ประมาณนี้ได้ฐานของชุดสามเหลี่ยมเล็ก ตรงนี้นะฮะชุดสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ที่ตัดแล้วราคาเบรกขึ้นมานะมองว่าเดี๋ยวย้ายมานี่แล้วก็ตัวมุมมองสามเหลี่ยมนะอาจจะต้องขยายเพิ่มไปอีกนิดนึงนะดูภาพใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นยาวขึ้นนะครับนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณอ่า น่าจะพอดีประมาณนี้ส่วนใหญ่กราฟวิ่งไปไม่สุดสามเหลี่ยมครับจะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสามเหลี่ยมได้ประมาณ สองในสาม ของสามเหลี่ยมเนี่ยจะจบแล้วที่เหลือจะไปนอกโซนนะอีกหนึ่งในสามเนี่ยจะไปแบบหลุดแล้วแล้วไป test นอกโซนอีกทีหนึ่งนะครับมุมมองเป็นภาพนั้นมากกว่านะครับก็ปรึ๊บนะเราได้ปากสามเหลี่ยมหน้าตาประมาณนี้เนาะอื่นๆก็มุมมองเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ถ้า target สวยๆเนี่ยนะอยากจะขยับมาที่ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเส้นเส้นเหลืองนะไม่ไม่ได้แนะนำนะ <laughs> โอ้ขอขยับขยับทิ้งขยับยากจริงๆสีเหลืองนะ target มาได้ถึง แปดสิบแปดจุดหก ที่ หนึ่งเก้าสี่สอง เลยนะเกือบหลุดฐาน สี่สิบ ที่ได้เล็งไว้นะครับอืมจะขยับแบบนี้เลยส่วนนี้แหละ เจ็ดแปดหก แปดแปดหก หลุดต่ำกว่านั้นอีกนิดนึงก็ได้นะแต่ต้องไม่ปิดหนึ่งไม่ปิดราคานี้ฮะราคาไม่เป็นใต้หนึ่งเก้าสี่ศูนย์เนาะแถวนี้ไม่ปิดอยู่แล้วไม่ไม่ราคาเดย์ไม่มาปิดแถวนี้แน่นอนนะนะครับไม่น่าจะหลุดได้อืมน่าน่าจะประมาณนี้นะครับนะ point point มุมมองสำคัญนะ strong defense เดียวที่มองก็คือราคานี้เลย หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับเกินนี้ยังไงก็เป็น up trend ต่อไปเบรกลงก็ได้ sideway หรือไม่ก็ downside เดี๋ยวพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะระยะกลางยังมองเหมือนเดิมนะครับยังเป็นขึ้นเนาะแต่ระยะสั้นเป็นเรียกว่า correction นะครับ correction triangle นะครับนะเดี๋ยวต้องมาเช็คขายอีกทีหนึ่งแต่ใจเย็นครับสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์อยู่ในนี้แหละไม่ไปไหนนะครับจากนั้นต้นเดือนเมษาอีกหนึ่งสัปดาห์ก็ สักวันที่อังคารพุธ พฤหัสเนี่ยอาจจะหลุดกรอบนะจะหลุดกรอบออกไปและ พฤหัสศุกร์เนี่ยจะกลับมา retest นะครับแล้วรอ confirm จากข่าว Nonfarm วันศุกร์ที่ เจ็ด อีกที ตรงนั้นก็ จะมีมุมมองที่ชัดเจนว่าขึ้นต่อเกิดขึ้นได้ จบ Terminal Wave ห้า ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ขึ้นต่อเป็น ห้า extension ยาวต่อเป็นขาขึ้นของทองคำได้นะ อันนี้ก็ รอให้กราฟเฉลยโครงสร้างแล้วกันนะครับนะ ไม่ไม่ทำนายสิ่งใดทั้งนั้น เรารอดูครับโครงสร้างไม่เปลี่ยน มุมมองเหมือนเดิม โครงสร้างเปลี่ยนปรับมุมมองตาม โครงสร้างที่เปลี่ยนไปนะครับ อยู่กับปัจจุบัน เท่านั้นเองนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ